มึงนัดใครมาเอา
คือพี่พลาดอะเกด
จริงเหรอ
พี่พลาดอะเองพี่ขอโทษ
พี่แค่พูดความจริงมาว่ามันคืออะไร ใคร ถามว่าใคร
เองใจเย็น
พี่มันเกินไปไหม ที่นัดมาเอากันที่บนรถเนี่ย
พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
ใคร หนูถามว่าใคร ตอบมาใคร
โอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอเคครับทุกคนสวัสดีนะครับสวัสดีสวัสดีแล้วก็สวัสดีนะครับทุกคนโอเคครับวันนี้ผมจะมาแกล้งเกดนะครับพอดีผมไปเห็นคอนเทนต์หนึ่งใน TikTok เห็นเขาทำกันผมก็เลยลองเอามาใช้กับเกดบ้างเพื่อให้ทุกคนเห็นว่าเวลาเกดโมโหจะเป็นยังไง เวลาเกดหัวร้อนแล้วจะเป็นยังไงเพราะที่ผ่านมาทุกคนไม่เคยเห็นเลย จะเอาแบบว่าให้มันหัวร้อนแบบสุดๆไปเลยนะผม ได้ทำการเตรียมการไว้แล้วและวันนี้มันไม่อยู่เดี๋ยวผมไปรับมัน แล้วเดี๋ยวมาดูกัน ว่าเวลาเกดหัวร้อนจะเป็นยังไงโอเคครับ โอเคครับนี่นะครับคืออุปกรณ์ในการแกล้งมันวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามันเนียนหรือเปล่า คือเราจะทำ ถุงยางที่ใช้แล้วแล้วก็หลอก เหมือนให้มันเข้าใจผิดว่าผมไปใช้กับคนอื่นนะเดี๋ยวจะทิ้งไว้แถวๆรถนี่แหละเดี๋ยวเรามาดูกัน แกะก่อนอย่างแรก แต่ไซส์นี่คือก็ไม่ถูกแล้วนะของผมมันใส่ไม่ได้หรอกแบบแค่นี้ครับ แกะยากมากเลยฮะ นี่ได้แล้วนะมีสามอันนะซองหนึ่งเดี๋ยวเราใช้อันเดียวพอ เดี๋ยวเก็บไปใช้อีกสองอัน ฉีกฮะ อือหือมันจริงๆเลย อืม โอ้โหแม่นางเดี๋ยววางกับอันนี้ก่อน เช็ดก่อนนะ เหม็นมากฮะ เหม็นยาง แล้วก็ยาคูนะครับตอนแรกจะซื้อน้ำกะทิแต่ว่า มันไม่ข้น นี่นะฮะ โอ้โหคนเยอะเลย ใส่ลงไป ไม่ออกอีกแล้ว ใส่ไปฮะ ไม่ต้องเยอะมากครับ ประมาณนี้ นี่นะฮะ ประมาณนี้ที่เหลือเราก็ กินเลยฮะกินเลย กินเลยครับไม่ต้องเหลือ ดูนะฮะแล้วเดี๋ยวผมทิ้งไว้ที่รถ
มันจะมันจะได้หรือเปล่า มันมันจะเยอะไปไหมอย่างเงี้ย แต่ผมว่ามันก็เนียนแล้วนะ โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวเราออกหน่อยดีกว่า อย่างนี้อย่างเงี้ยมันจะได้เหมือนใช่แล้ว อืม นี่น่าจะได้อยู่แล้วเนียนละเนียนไหมฮะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวเราไปรับมัน เดี๋ยวมันก็คงออกมาแล้ว โอเคครับเดี๋ยวผมหาที่ตั้งกล้องก่อน
โอเคครับอันนี้อุปกรณ์ของเราก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ตรงตรงนี้ ตรงนี้นะฮะ และนี่คือเบาะเบาะเวลามันนั่งมันจะนั่งโอ้โหแบบปรับสุดอะ ปรับแบบโอ้โหกว้างอะโอ้โหแบบกูใหญ่อะไรประมาณเนี้ยแล้วผมก็จะเลื่อนเบาะเข้าไป เลื่อนไป ซึ่งมันมันจะสังเกตอยู่แล้วล่ะเวลามันนั่งอะมันมันจะขามจะติดอันนี้ แล้วเวลามันถอยมาเนี่ยมันก็จะเจอนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยากัน ว่าว่ามันจะเป็นยังไง โอเคครับเดี๋ยวรอชมครับ โอเคครับทุกคนมันเดินออกมาจากห้องน้ำแล้วนะฮะ มันเดินแล้วนะฮะ เดี๋ยวดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงอันนี้คือเห็นไหมฮะ มันเดินมาแล้ว เดี๋ยวซ่อนกล้องก่อน
นานมากเนาะกว่าจะมาได้นะ
โอ้โห
ยุงกัดจนจะเป็นไข้เลือดออกเลย
ก็เดี๋ยวจะไปเติมน้ำมันนี่ยังไม่ได้เติมเลย
พี่ พี่ได้ให้ใครมานั่งตรงนี้ปะ
ไม่มี
ทำไมมันเป็นอย่างนี้หนูไม่ได้นั่งชิดขนาดนี้นะ
พี่เก็บ ของไงพี่ก็เลยดันไป
จริงหรือเปล่า
จริง
หรือว่าแม่นั่ง
แล้วเนี่ย
แต่แม่ก็ไม่เคยปรับเบาะนะ
ไม่ไม่ได้ พี่เก็บของพี่เก็บของพี่ก็เลยดันมาข้างหน้า
มันแปลกๆนะ
ไม่ กินอะไรมายังไปกินข้าวกันไหม
พี่เนท
อืม
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร มันคืออะไรพี่เนท ทำไมมาอยู่ตรงนี้ อธิบายมาดิแล้วเบาะก็ปรับแบบเนี้ยใครมานั่ง
เมื่อตอนกลางวันพี่ให้รถเพื่อนยืมไป
ไม่ใช่ ไม่จริงใครอะ ลองโทรปะล่ะ อธิบายมาดิ มันคืออะไร มันคืออะไรพี่เนท เฮ้ยอย่ามาเงียบดิมันคืออะไรพี่อธิบายมาดิ อธิบายมา
คือ
พี่จะทำแบบนี้กับหนูไม่ได้นะ
คือ คือพี่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
มันคืออะไรอธิบายมาแล้วใครนั่ง ถาม อย่าเงียบ
คือพี่
มึงจะอธิบายปะ มึงจะพูดปะ
คือพี่ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
มึงนัดใครมาเอา
คือพี่พลาดอะเกด
จริงเหรอ
พี่พลาดอะเองพี่ขอโทษ
พี่แค่พูดความจริงมาว่ามันคืออะไร ใคร ถามว่าใคร
เองใจเย็น
พี่มันเกินไปไหม ที่นัดมาเอากันที่บนรถเนี่ย
พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
ตอบมาใคร
โอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ใคร
ไม่รู้ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักได้ไงมึงซื้อกินไง มึงพากันมาเอาที่บนรถเนี่ยนะ ทำไมวะพี่ หนูไม่ดีตรงไหน พี่อยากเลิกกับหนูนักไง
ไม่พี่ขอโทษพี่
เอาไหมมึงเลิกกับกูปะ
ไม่ เองใจเย็นเองใจเย็นเองใจเย็น
พี่พูดความจริงมาว่ามันเป็นยังไง พูดความจริงมา มึงพูดความจริงมาเน็ต
โอ้ย
มึงพูดความจริงมา
โอ้ยคือพี่ซื้อ
ใคร มึงซื้อใคร
พี่ซื้อ ไม่ไม่รู้จัก
ที่ไหน
เห็นในไลน์อุ๊ยอุ๊ย
ทำไมมึงทำแบบนี้กูวะ ทำไมมึงทำแบบนี้
<laughs> เองเขาขอโทษ
คงไม่ต้องมาขอโทษ
เขาขอโทษ
เนทไม่
จะไปไหนไม่คือเขาขอโทษคือ คือเขาแกล้ง
ไม่ตลกเนท
เขาแกล้งจริงๆแกล้งจริงเขาปวดหัวเลยเนี่ย
ไม่ตลก
แกล้งจริงแกล้งแกล้งเอาจริงเลยเขาแกล้งเขาไม่เคยเนี่ยเขาแกล้งนี่ไง
เอาดีๆเนทเอาดีๆมึงพูดความจริงมา แล้วทำไมก็นี่ไงนี่ไงหลักฐานนี่ไงหลักฐาน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่ใช่นี่เขาแกล้งเอาไปไหนละ นี่มันเป็นนมเปรี้ยว มันเป็นนมเปรี้ยวจริงๆเนี่ยมันเป็นแค่นมเปรี้ยว
ยังไง
จริงๆเขาแกล้ง มันเป็นนมเปรี้ยวไม่เชื่อเองดูนี่
แกล้งเกินไปปะ
มันกินได้ด้วยนะแต่ว่าคือมันเปื้อนยางไปแล้วจริงๆเขาทำคลิปแกล้งเองนั่นนะเนี่ย
สรุปแกล้ง
ใช่ เขาคือเขาแกล้งเขาแกล้งจริงๆ
พี่หนูไม่โอเคนะถ้าพี่แกล้งแบบเนี้ย
อุ้ยแกล้งจริงๆหลักฐานมีเนี่ยในวิดีโอเนี่ย
พี่พี่แกล้งแบบนี้หนูไม่โอเคพี่
ไม่แกล้งเฉยๆแบบว่าเห็นใน TikTok ไงเห็นเขาแกล้งกันก็เลยเอามาลองดู
อืมไอ้อืม
อุ้ยอุ้ยยาเพิ่งคนเยอะ เขาแกล้งเขาแกล้งจริงๆอ้าวทุกคนได้เห็นแล้วนะฮะ
แกล้งแบบนี้ไม่โอเคเดี๋ยวเจอคืน
มียิ่งกว่านี้อีกฮะ เอาคืนอะไร เอ็งทำเขาเยอะแล้ว
พี่
เอ็งทำเขาเยอะแล้ว
พี่แค่แกล้งนะ
เนี่ยอันนี้ก็ตบจริงนะ โอเคครับทุกคน
พี่แค่แกล้งคราวหน้าหนูจะเอา
โอเคครับทุกคนสรุปว่าผมทำสั่งโอ้ยสรุปว่าผมทำสำเร็จนะครับคือแกล้งให้มันโมโหหรือว่าหัวร้อนเนี่ยนะครับเวลาเกตหัวร้อนอุ้ย <laughs> จะเป็นอย่างนี้ครับอุ้ยโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้า